ลำดับนี้ ท่านทั้งหลาย ได้สมาทานแล้วต่อนนี้ไป ก็จะขอนำมาปกิณกะ ปฏิบัติ มาแนะนำท่านต่อไปแต่ความจริงการปฏิบัติพระกรรมฐานที่เป็นพื้นฐานใหญ่ นี่เราเรียนกันมาหลายจบ ไม่ใช่จบเดียว ผมหวังว่าถ้าว่าท่านทั้งหลายใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาคำแนะนำ ก็คงจะมีผล ถ้าจะคิดกันว่ามีผลน้อยก็น่าสลดใจ ถ้าเราสนใจกันจริงๆเราสนใจกันจริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระกรรมฐานสี่สิบ ก็ดี มหาสติปัฏฐานสูตรก็ดี ทั้งสองรายการนี้ที่พระทั้งหลายท่านปฏิบัติ บรรลุมรรคบรรลุผลให้ท่านเรียนกันไม่จบ ท่านเรียนกันเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น แต่ถ้าว่าสำนักของเราเฉพาะกรรมฐานสี่สิบผมจำได้ว่าสอนมาสามจบแล้ว และมหาสติปัฏฐานสูตร ก็หลายรอบนี่ว่ากันเป็นรอบๆ หรือว่าบางทียิ่งมากรอบจิตก็ยังเผืออันนี้ผมก็ทราบไม่ได้ แต่ถ้าว่าถ้าจะพูดกันไป อารมณ์ใจพระที่มีความมั่นคงนี่มีอยู่มาก แล้วก็บรรดาท่านพุทธบริษัทที่มีความมั่นคงก็มีเยอะ เป็นนั้นว่าเรื่องการประพฤติปฏิบัติเป็นเรื่องของท่าน การแนะนำเป็นเรื่องของผม พระพุทธเจ้ากล่าวว่าขาตาโรตถาคตาตถาคตเป็นเพียงผู้บอก เมื่อบอกไปแล้วท่านจะปฏิบัติได้หรือไม่ได้นั่นเป็นเรื่องของท่านเอง พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงยืนยันว่าพระองค์จะสร้างใครให้เป็นพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ได้ แต่ความจริงคุณธรรมที่จะทำให้เป็นพระอริยเจ้าก็เป็นของไม่ยาก เราก็สอนกันแล้วเราก็สอนกันอีก แนะนำแล้วแนะนำอีกฟังก็อยู่ทุกวัน แต่ก็หวังว่าท่านทั้งหลายเมื่อทางแล้วก็คงจะจำได้แล้วก็ปฏิบัติได้ วันนี้ก็มาแนะนำกันในเรื่องปกิณกะเล็กๆน้อยๆตามเวลาที่จะพึงมี เมื่อได้พูดกันมาถึงเรื่องของพระโมคคัลลาและพระสารีบุตร ผมก็เอาธรรมะที่พระโมคคัลลาและพระสารีบุตรฟังมาแล้วมาคุยกับท่านในวันนี้ พระสารีบุตรก็ดีพระโมคคัลลาก็ดี ฟังธรรมโดยย่อว่าธรรมเราใด มีเหตุเป็นแดนเกิด พระตถาคตตรัสเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และเหตุแห่งความดับแห่งธรรมเหล่านั้นพระมหาสมณะมีปกติตรัสอย่างนี้ ความจริง ธรรมะข้อนี้เป็นอริยสัจ ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าธรรมเหล่าใดมีเหตุเป็นแดนเกิด เราก็มานั่งดูอริยสัจ อริยสัจที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค คำว่าทุกข์แปลว่าทนได้ยาก มันเกิดมาแล้ว ทุกข์ไม่เกิดมาจากอะไร เกิดมาจากเรามีขันธ์ห้า แต่คนที่เขาไม่มีขันธ์ห้าแต่ต้องระวังให้ดีนะครับ คนผู้ที่ไม่มีขันธ์ห้าแต่กลายเป็นสัตว์ในอบายภูมิ เออเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายนี่ก็ไม่เป็นเรื่องเหมือนกัน ต้องไม่มีขันธ์ห้าอย่างฉลาด การไม่มีขันธ์ห้าอย่างโง่ใช้ไม่ได้ ถ้าเราจะไม่มีขันธ์ห้าก็ต้องไม่มีขันธ์ห้าอย่างคนฉลาด เมื่อท่านฟังแล้วอาจจะสงสัย ว่าศัพท์อย่างนี้ไม่เคยมีใครเขาพูดที่ไหน ผมก็จะบอกว่าเขาพูดกันแต่ว่าพูดกันเป็นภาษาบาลี นี่ผมพูดแบบภาษาไทย การที่มีไม่มีขันธ์ห้าแบบโง่ก็ได้แก่คนที่ไม่มีขันธ์ห้าโดยอำนาจของอกุศล อกุศลนี่แปลว่าไม่ฉลาดก็คือโง่ นี่หมายความว่าตายไปแล้วขันธ์ห้าไม่มี แต่ถ้าว่าอารมณ์ใจของเราน้อมนำจับอยู่ในด้านของอกุศลเป็นสำคัญ ถืออกุศลเป็นใหญ่ ทำความชั่วทุกอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักพรต ไม่เคารพในจรณะสิบห้าประการ นี่เป็นอกุศล จรณะทั้งสิบห้าประการอย่าถามว่าข้อไหนผมขอยกยอดบอกหมดทุกข้อ ถ้าไม่เคารพในจรณะที่ห้าสิบห้าข้อใดข้อหนึ่งก็ตามถือว่าปีจิตเป็นอกุศลทั้งหมด ถ้าจะมาถามว่าปรับกันหนักเกินไปผมก็ต้องตอบว่าไม่หนัก เพราะว่าจรณะสิบห้าข้อใดข้อหนึ่งถ้าเราบกพร่อง นั่นหมายถึงว่าเราไม่พ้นอบายภูมิ เพราะนั้นว่าคนที่ฉลาด เขาก็ต้องเคารพในจรณะสิบห้าและปฏิบัติให้ครบถ้วน ถ้าคนโง่ก็ไม่เคารพในจริยจรณะสิบห้าคือความประพฤติที่มันดีเนี่ยไม่เคารพจรณะแปลว่าความประพฤติ เราต้องประพฤติในความดีให้ครบถ้วนจึงจัดว่าเป็นคนฉลาด ฉะนั้นสำหรับท่านที่มีชีวิตอยู่ และไม่ยอมรับนับถือในจรณะสิบห้าไม่ประพฤติข้อนั้นทั้งสิบห้าข้อให้ครบถ้วนจัดเป็นคนโง่ ถ้ามีเป็นอธิสมานกายคือตายไม่มีขันธ์ห้า อธิสมานกายของท่านพวกนั้นก็ต้องตกไปเป็นสภาพสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกาย แสนจะลำบาก นั่นคำว่าไม่มีขันธ์ห้าก็จะต้องเลือกเหมือนกัน จะต้องเลือกประเภทไม่มีขันธ์ห้าประเภทที่เป็นกุศลคือฉลาด ได้แก่เทวดาพรหมและอรหันต์เข้านิพพานแล้ว สามอย่างนี้ที่ปลดขันธ์ห้าไปอยู่ในแดนที่มีความสุขเพราะอาศัยความฉลาดเป็นสำคัญ ตอนนี้เราก็หมุนเข้ามาถึงคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่พระสัชชิท่านบอกกับพระโมคคัลลาและพระสารีบุตร ว่าธรรมใดเกิดแต่เหตุ พระพุทธเจ้าทรงตรัสเหตุของธรรมนั้น และความดับของธรรมนั้น พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ เราก็มานั่งดูอริยสัจที่กล่าวว่าเป็นทุกข์ ทำไมเราจึงทุกข์ ที่เราทุกข์ก็เพราะว่าเรามีขันธ์ห้า แล้วก็ต้องสาวหาเหตุลงไปว่าขันธ์ห้านี่มันมีมาได้ยังไง ทำไมเราจึงมีขันธ์ห้า ถ้าเรารู้ว่าขันธ์ห้ามันเป็นทุกข์เราจะไม่มีขันธ์ห้าไม่ได้หรือ ก็ต้องหาเหตุที่มันมีขันธ์ห้าต่อไป ว่าเหตุอันใดหนอที่เป็นปัจจัยให้เรามีขันธ์ห้าจึงมีความทุกข์ ล้วงลงไปถึงต้นเหตุของมันเหตุที่จะมีขันธ์ห้าก็คือหนึ่งเรามีกิเลส เรามีจิตที่มีอารมณ์ไม่ผ่องใส ตัณหาเรามีความอยากมีความทะเยอทะยาน ในลาภยศสรรเสริญสุขเป็นปกติ อุปาทานความยึดมั่นถือมั่นว่าลาภยศสรรเสริญสุขเป็นสรณะที่พึ่งของเรา มันจะอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัยเรากับมันไม่จากกัน อกุศลกรรม เมื่อจิตคิดอย่างนั้นแล้วก็สร้างอารมณ์ยึดลาภยศสรรเสริญสุขต่อไปจัดว่าเป็นความไม่ฉลาด นี่เป็นอันว่าขันธ์ห้าที่เราจะมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยเหตุสี่ประการคือหนึ่งอารมณ์จิตที่เศร้าหมองได้กับกิเลส สองความอยากในโลกธรรมทั้งแปดประการที่ผมกล่าวมันสี่ เอาสี่ก็แล้วกันแปดนั่นเป็นตัวตัวเป็นตัวผ่านให้เป็นทุกข์ เรามาหลงอยู่ในสี่คือลาภ ยศสรรเสริญสุข อุปาทานยึดมั่นถือมั่นในลาภยศสรรเสริญสุขว่าเป็นสรณะที่พึ่ง จะอยู่ด้วยกันกับเราตลอดกาลตลอดสมัยอกุศล คำว่าอกุศลเพราะความไม่ฉลาดจึงเข้ามายึดมั่นในเหตุนั้น นี่แหละเพราะอาศัยเหตุทั้งสี่ประการนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็หมายถึงว่าโลกธรรม ธรรมประจำโลกได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญได้สุขที่เป็นกามคุณเมา เพราะเราไม่ละเหตุทั้งสี่ประการนี้เราจึงต้องมีขันธ์ห้าคือต้องเกิด ถ้าเราจะต้องการความสุข เราก็ต้องหาทางตัดเหตุที่จะเกิดขันธ์ห้า ตัดมันเสียเขาคนที่เขาไม่มีขันธ์ห้าในด้านฉลาดเนี่ยเขามีความสุข อย่างท่านทั้งหลายที่เป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดี หรือว่าพระอรหันต์ที่เข้านิพพานแล้วก็ดี ท่านมีสภาพร่างกายเป็นทิพย์ เป็นเทวดาก็ตามเป็นพรหมก็ตาม ทุกข์ที่มันจะเกิดกับกายคือความหิวไม่มี ความหนาวไม่มีร้อนไม่มี ปวดเมื่อยไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่มีความแก่ไม่มี แล้วก็ไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามันเป็นทุกข์ที่มีร่างกายไม่มีเพราะกายพวกนั้นท่านเป็นกายทิพย์มันไม่ใช่กายทุกข์ นี่เพียงแค่แต่ว่าท่านมีกายเป็นทิพย์เป็นเทวดาหรือพรหมท่านก็มีความสุขแต่ว่าเป็นความสุขที่ยังไม่พ้นทุกข์ ด้วยถ้าสิ้นบุญวาสนาบารมีก็ต้องเกิดถ้าสุขจริงๆก็ต้องเป็นอรหันต์เข้านิพพาน นี่เรามานั่งดูกันตรงนี้ ว่าร่างกายมันเกิดมาจากกิเลสตัณหาอุปาทานอกุศลกรรม ฟังยาก ฟังกันใหม่ว่าร่างกายมันจะมีขึ้นมาได้เพราะว่าเราติดอยู่ในลาภติดอยู่ในยศติดอยู่ในสรรเสริญติดอยู่ในสุข ลาภก็นั่นของกูนี่ของกูพ่อของกูแม่ของกูลูกของกูหลานของกูผัวของกูเมียของกูทรัพย์สินของกู อะไรอะไรมันก็ของกูหมดไม่เคยคิดเลยว่ากูจะตาย เมื่อกูตายแล้วสิ่งที่ว่ามันเป็นของกูนั้นมันมีที่ไหน ไม่มีอะไรเป็นของกูอีกแล้วคนที่ตายแบกลูกแบกหลานแบกสามีแบกภรรยาแบกบ้านแบกเรือนแบกทรัพย์แบกสินไปได้ไหม นี่ใช้ปัญญาคิดอย่างนี้ ตัวอย่างมีถมไป เห็นแล้วก็จำจะไม่คำว่าของกูของกูแล้วมันไม่มีอะไรเป็นของกู แม้แต่ร่างกายที่เป็นสมบัติที่ใกล้ชิดที่สุดว่าเป็นของกูมันก็ไม่ไปด้วยเวลาตาย ส่วนที่มันจะไปก็คืออธิสมานกายที่เราเรียกกันว่าจิต เห็นแล้วหรือยัง ว่าการติดในลาภติดอยู่ในลาภ คำว่าลาภหมายสิ่งที่ได้มา ร่างกายเราได้มาจากการเกิดเพราะกิเลสตัณหาอุปาทานช่วยสร้างให้ เราก็มายึดว่ามันเป็นของกูของกูของกูไม่ยอมคิดว่ามันจะตายไม่ยอมคิดว่ามันจะเปลี่ยนแปรปรวนไม่ยอมคิดว่ามันจะสลายตัว อารมณ์ติด พอมีร่างกายเป็นของกูแล้วทรัพย์สมบัติทั้งหลายก็ของกูตลอดไปตัวยึดตัวนี้แหละเป็นปัจจัยให้เราเกิดมาเป็นทุกข์ นี่ถ้าเราจะเปลื้องมันเสีย เรื่องตัวเกิดตัวนี้ถ้าเราไม่เกิดแต่ต้องไม่เกิดในแดนดีนะ เราต้องมีสภาพกายใหม่ที่อยู่ในแดนดีคือไม่มีขันธ์ห้าแต่ในแดนที่เป็นสุขอย่างเลวก็สวรรค์ เลวขึ้นไปหน่อยก็พรหม ขอโทษดีขึ้นไปหน่อยก็พรหม ดีที่สุดก็นิพพาน ตอนนี้เขาทำยังไงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำ ว่าเราก็ต้องใช้ศัพท์ว่าตัดตัณหาให้สิ้นไป ธรรมใดเกิดแต่เหตุพระพุทธเจ้าตรัสเหตุของธรรมนั้นและเหตุแห่งความดับ หาตัวดับเหตุ เหตุที่ทำให้เราเกิดก็ได้แก่ตัณหา เราก็ใช้วิธีตัดตัณหาให้สลายตัวไป วิธีที่จะตัดตัณหาให้สลายตัวไปพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามรรค มรรคปฏิปทา มรรคนี่แปลว่าทางเดิน เราเดินทางไหนตัดตัณหาก็ตรงไหน เราก็มาเดินกันแบบง่ายๆอย่าเดินกันแบบยาก ได้ความจริงวิธีแบบเดินง่ายๆนี่ผมพูดมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว แต่ว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านหลายบ้างหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบแต่ว่าเห็นพระนี่เรียบร้อยมาก แต่ว่าบางท่านก็ยังผันผวนอยู่ แสดงว่าท่านที่มีความผันผวนอยู่นี่คงจะไม่ใช่วิสัยที่ผมจะ สงเคราะห์ท่านได้ อาจจะต้องเป็นวิสัยของท่านผู้อื่น แต่สำหรับที่ท่านเรียบร้อยใจเรียบสนิทนั้นมีเยอะ เพราะว่าพูดง่ายแสง่ายเท่าไรท่านก็ไม่เข้าใจ นี่ท่านอุบาสกอุบาสิกาบางคนก็เหมือนกัน พูดง่ายแสง่ายก็ยังเท่าไรก็ตามไม่เข้าใจ ยังใช้อารมณ์ที่เป็นอกุศลเป็นปัจจัยของอเวจีอยู่ก็ยังมี นี่ขอท่านทั้งหลายปรับปรุงใจกันเสียให้ดีนะ เพราะท่านทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ถ้าพลาดจะไม่ไปไหนอเวจีแน่นอน แบบอารมณ์หงุดหงิดแบบอารมณ์ฉุนเฉียวอะไรพวกนี้ อย่าให้มันมีขึ้นรู้ว่ามันเลว ฟังกันทุกวันธรรมะแต่ไม่ซึมเข้าไปในใจ ตายแล้วมันก็ต้องไหลลงอเวจีมหานรก เราทำกันยังไงมรรคปฏิปทาที่ง่ายๆ ก็สอนกันมาแล้ว องค์แห่งว่าโสดาบันมีอะไรบ้าง ทรงกันได้หรือเปล่า องค์ของว่าโสดาบันคือหนึ่งเคารพในพระพุทธเจ้า สองเคารพในพระธรรม สามเคารพในพระสงฆ์ สี่มีศีลบริสุทธิ์ แล้วห้ามีจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ เท่านี้ทำกันได้แล้วหรือยัง ถ้ายังไปที่ไหนก็ไปเจอนรกที่นั่น เท่านี้ทำได้หรือไม่ได้ ถ้าทำไม่ได้ก็แสดงว่าหมดหนทางแก้หมดหนทางช่วย ผมจะไม่พูดอะไรให้มาก จะบอกว่าตัดตัณหาด้วยอันนั้นตัดตัณหาด้วยนี้ผมไม่พูดแล้วพูดกันตรงๆพูดอ้อมไปอ้อมมาก็ฟังไม่รู้เรื่อง ว่าเรามีปัญญาพอที่จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าดีแล้วหรือยัง เราใช้ปัญญาใคร่ครวญพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นของจริงแล้วหรือยัง เรามีความเคารพในพระอริยสงฆ์จริงแล้วหรือยัง นั่งวัดใจของเราดู แล้วศีลของเราบริสุทธิ์จริงๆหรือเปล่า นั่งวัดใจให้ดีนะ ไม่ต้องเอามากแล้วเท่านี้ทำได้แล้วหรือยัง และอารมณ์ใจของเราท่านรักพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วหรือยัง อย่าถือเหตุภายนอกเข้ามาถือว่ากวนใจเรา เหตุภายนอกในห้ามเขาไม่ได้ ข่าวความวุ่นในกิจการงาน ความที่กิจที่เหตุที่ต้องแบกภาระต่างๆเป็นเรื่องของการเกิดถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา งานมันเหนื่อยเท่าไรเราต้องเข้าใจเรื่องของงาน ว่าเราเสือกเกิดมาทำไม ถ้ารู้ว่างานมายุ่งแล้วก็เสือกเกิดมาทำไม ถ้าเรามาเสือกเกิดมาแล้วนี่เราก็ต้องยุ่งแบบนี้เมื่อยุ่งแล้วก็โน่นยุ่งใช้นี่มันเพื่อไม่ยุ่งต่อไป ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันครบถ้วน อย่าให้มันอย่าทำจิตใจให้มันเข้าไปกวนประสาทตัวเอง ถือว่าภาระหน้าที่มียังไงทำไปเพื่อความอยู่เป็นสุข เราชำระหนี้ส่วนที่เป็นอกุศลเพราะการอดทนต่อความทุกข์ นี่เป็นภาระจิตของเรา เป็นนั้นว่าอันดับต้นความเป็นพระโสดากับสกิทาคาก็ได้แก่มีสรณาคมครบถ้วนมีศีลบริสุทธิ์จิตรักพระนิพพาน ยากเกินไปไหม นี่แหละตัวละขันธ์ห้าแต่ขันธ์ห้า และถ้าอารมณ์ทรงได้อย่างนี้ก็ใช้กายคตานุสติกาสุปกรรมฐาน ควบคุมกำลังใจ ว่าร่างกายของคนและสัตว์มันสกปรก ร่างกายของคนและสัตว์แปรอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ มีความเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปเป็นปกติ เราจะมานั่งรักหลงไหลใฝ่ฝันในร่างกายของคนและสัตว์ ว่ามันเป็นของสวยมันเป็นของสะอาดมันเป็นของดีก็อำนาจความโง่ได้เรื่องอะไร ตัดกำลังใจอารมณ์แห่งกามารมณ์ทิ้งไปเสียให้หมด เอาจิตเข้าไปยอมรับนับถือความเป็นจริงว่าคนที่เขามีคู่ครองนะเขามีสุขหรือมีทุกข์ และคู่ครองของคนแต่ละคนนะสะอาดและสกปรก ใช้ปัญญาหาความจริงเพียงเท่านี้จิตมันก็ละได้ คิดมันไว้ทุกวัน คิดมันไว้ทุกวินาทีใคร่ค้นหาความจริง ว่าคนที่เรารักที่เราบูชาว่าสวยสดงดงามมันสะอาดและสกปรก ผมไม่อธิบาย เพราะฟังกันมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ยังโยเยกันอยู่ก็เชิญลงนรกตามอัธยาศัย เนื้อต่อไปก็มาถือความโกรธความพยาบาท ว่าการโกรธการคือการโกรธพยาบาทจองล้างจองผลาญคิดประทุษร้ายคนอื่นนั้นมันดีแค่ไหนมันเป็นสุขแล้วมันเป็นทุกข์ เราเป็นเพื่อนกับเขากับเราที่เป็นศัตรูกับเขาอย่างไหนมันดีกว่ากัน เอาเหตุผลเท่านี้มาพอ ไม่ต้องเอากันมาก ถ้าหากว่าเขาจะมาประกาศตนเป็นศัตรูกับเรา เราไม่อยากมีทุกข์เราก็เฉยเสีย ในเมื่อเราพูดดีกับเขาเขาไม่รับฟังแล้วก็เฉย เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ไม่สนใจกับวาทะที่ไม่เป็นที่ถูกใจของเรา ทำจิตได้มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าวาทะที่สร้างศัตรูเป็นวาทะที่สร้างความทุกข์ ในเมื่อเขาอยากจะทุกข์เมื่อเขาอยากจะเลวก็ปล่อยเขาเลวไปแต่ผู้เดียว การโกรธการพยาบาทการเป็นศัตรูซึ่งกันและกันมันเป็นทุกข์เป็นความเร่าร้อนเราไม่ต้องการ ใช้อารมณ์วางเฉย ใช้ศัพท์ก็ช่างมัน ใครจะด่าก็ช่างมัน ใครจะนินทาก็ช่างมัน ใครจะสรรเสริญก็ช่างมันไม่รับทั้งหมด ตามจิตกำหนดว่าวาทะประเภทนี้เป็นวาทะเลวทั้งสองอย่าง ทั้งคำนินทาและสรรเสริญมันเลวหมด ยกประโยชน์ให้แก่บุคคลผู้นั้นเราไม่เอาเราเฉยเสียเป็นสังขารุเปกขาญาณ ถ้าทรงอารมณ์ทั้งสองรายการเบื้องหลังนี้ได้ท่านเรียกว่าพระอนาคามีนี่มันยากตอนนั้นเนี่ย ถ้าบอกว่ายากก็เพราะคิดมาซะทุกวันสิ ตั้งอารมณ์มาไว้ทุกวินาทีเท่านี้ประเดี๋ยวก็หมดมันไม่ยากไม่บากอะไร เมื่อเป็นอนาคามีแล้วก็เป็นของไม่ยากตอนนี้ก็เหลืออรหัตผล อรหัตผลนี่ก็เป็นของไม่ยากก็ตัดฉันทะกับราคะ คือไม่สนใจกับร่างกายของเราด้วย ไม่สนใจร่างกายของบุคคลอื่นด้วยไม่สนใจกับวัตถุธาตุในโลกทั้งหมด คิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ช้ามันก็สลายตัวไม่มีอะไรดีสำหรับเรา เราไม่ถือว่ามันเป็นสนะเป็นที่พึ่งของเรา แล้วก็เราก็ไม่ถือวาทะของบุคคลอื่นไม่ถืออารมณ์ของบุคคลอื่น เราทำใจแช่มชื่นอย่างเดียวว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ทรัพย์สินในโลกไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันเป็นของกิเลสตัณหาอุปาทานเมื่อพังเมื่อไรพอใจเมื่อนั้น ขึ้นชื่อว่าความเกิดมีขันธ์ห้าร่างกายอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเรา ความเป็นเทวดาหรือพรหมจะไม่มีสำหรับเราสิ่งที่เราต้องการก็คือพระนิพพาน นี่แค่นี้เท่านั้นแหละ ไม่เห็นมีอะไรยากแต่พูดกันแบบง่ายๆแต่ความจริงพูดกันมาเยอะ ถ้าใช้อารมณ์ให้มันทรงตัวแต่มันไม่ลำบากมันก็สำเร็จมรรคสำเร็จผล อะไรเวลาสำหรับที่จะแนะนำกันมันก็หมดแล้ว แต่ขืนพูดต่อไปอีกมันก็ไม่มีอะไรเป็นประโยชน์ เมื่อเวลาหมดก็งดกันเพียงเท่านี้ต่อที่นี้ไปขอทุกท่าน ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น ทรงอยู่ในอิริยาบถทั้งสี่ประการจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ พิจารณาและภาวนาไปตามอัธยาศัยจนกว่าท่านนั้นหลายจะเห็นว่าเวลานั้นสมควรสวัสดี